อีกสิบนาทีเก้าโมง อากาศดีมาก ไม่อยากลุกเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนนะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามาหลายวันแล้ว เราก็จะใช้ชีวิตชิลๆ slow life หนึ่งวันค่ะ วันนี้ค่อนข้างเย็นกว่าเมื่อวานนิดนึงนะคะ ดีอ่ะ ล้างหน้าแปรงฟัน เดี๋ยวจะพาทัวร์นะคะว่ากิจกรรมตอนกลางวันของเราเนี่ยทำอะไรบ้าง หลักๆนะคะก็จะมีนี้ค่ะ ต้องชาร์จพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ บางส่วนเนี่ยนกก็จะใช้แบบที่มันใส่ถ่าน แล้วก็จะสามารถซื้อถ่านสำรองไว้ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ในกรณีที่แบบเกิดเข้าป่าแล้วแบบหาซื้อถ่านไม่ได้อย่างเงี้ย ก็จะพกเป็นพวกนี้นะคะ ชาร์จโซลาร์เซลล์นะคะ อันนี้จะเป็นตัวแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็แล้วก็มาเสียบต่อกับ power bank ค่ะ ก็แดดค่อนข้างแรงหวังว่าจะชาร์จได้เยอะนะคะ นกออกเดินทางมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ วันนี้วันที่ สามสิบ นะคะ จะเป็นวันแรกที่ได้อาบน้ำตอนกลางวันสักที จะได้อาบน้ำอย่างมีความสุขค่ะ ไม่ต้องหนาวสั่น เป็นอะโวคาโดค่ะ ที่ซื้อมาจากชาวเขานะคะ เมื่อคืนกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวอันนี้เราจะกินอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ อร่อยมาก มันแบบมันนุ่ม ล้างหมูก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะหมักนะคะ ใส่ซอสอะไรดี น่าจะเป็น ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมแล้วกันค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ให้แบบ ชุ่มฉ่ำทั่วหมู กล่องเครื่องปรุงเราจะใช้ ผงกระเทียม ก็แล้วแต่ชอบนะคะ นกชอบก็ใส่เยอะๆ แล้วก็ ปิดฝาแล้วก็ อุ้ย อุ้ย <laughs> มันไม่ใช่ฝาไซส์นี้โถเดี๋ยวเก็บในถังโฟม หมูจะได้ไม่เน่า หุงข้าวกันค่ะ หมูหมักย่างกระเทียมนะคะ มีกิมจิผักสด แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆค่ะ ทานแล้วนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็ห้าโมงครึ่งแล้วค่ะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ให้ดู เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ วัดบนภูเขาตรงนี้นะคะ จะไปให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกค่ะ ไปมันทั้งหัวเปียกๆฟูๆอย่างเงี้ย ทั้งถนนไปจนถึง ปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือก็คือ มีดิฉันคนเดียวค่ะ ไม่มีใครเลย อยู่ในละแวกนี้ ไม่มีคน ไม่มีรถ ไม่มีใคร ถึงแล้ว นี่ เห็นไหม โอ้ ว้าว เป็นไม้นะคะ ไม้แบบแกะสลักสวยมาก น่าจะเป็นไม้สัก สามทุ่มครึ่งค่ะ พร้อมนอนแล้วนะคะ หน้าต่างข้างนอกนะคะ ได้นอนดู ดูวิวพระจันทร์ทุกคืนเลย Good night ค่ะ เอาไงดีคืนนี้